สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ตโทรา Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกครั้งหนึ่ง มาให้พลังงานดีๆกับทุกคนอีกเช่นเคย แต่วันนี้ก็จะเป็น prop แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลุคแบบนี้ เพราะว่าคลิปนี้ไข่อัดในวันฮาโลวีนนะคะ ต้องการมาส่งพลังงานบวกให้กับทุกท่าน แล้วก็ energy นี้ก็จะเป็นการมาทักทายฮาโลวีน Happy Halloween Day นะคะทุกคน เพราะว่าไข่อัดคลิปวันฮาโลวีนแล้วก็ ลงเดี๋ยวลงในระยะประมาณนี้แหละนะคะ แต่ว่า energy นี้จะมาส่องไพ่กันดูสั้นๆว่า ก่อนที่ไข่จะ กลับมาเป็น ทรงปกติแต่งหน้าปกติเหมือนเดิม ก็จะเริ่มที่เป็นพวกเซต12 ราศีไป แต่อันนี้ก็จะเป็นพลังงาน random เอา energy มาให้พลังงานส่งท้ายเดือนตุลากับเปิดเดือนที่เป็นพฤศจิกายนนะคะ มาดู energy กันว่าพลังงานในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามหัวข้อ อันนี้คือ random นะคะทุกคนมารับพลังบวกกันก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้กันตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่ง paper สวยๆนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDAOZ ตามนี้นะคะทุกคน สำหรับใครที่ติดตามไข่มาตลอดนะคะ ก็จะเคยเห็นว่าไข่เป็นคนที่เป็นแม่หมอที่มี แต่ง prop ใส่ปีกนางฟ้าใส่ปีกนู่นนั่น มีพงมี prop อะไรแบบนี้ บางทีแต่งตัวแบบ costume อะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ก็จะยากนิดนึง <laughs> ด้วยความที่ยุ่ง ด้วยความพอเป็นแม่แล้วมันเหนื่อย แล้วก็ ทำนู่นนี่นั่นอีก เยอะแยะมากมายอะไรแบบนี้ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญพอมาอยู่ตรงนี้แล้วคือชุดของไข่แต่ละชุดที่มันมีก็คือบางทีแบบเราไม่ได้ขนมาจากที่กรุงเทพที่คอนโดตัวเองด้วยอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็สำหรับใครที่ติดตามไข่มานานแล้ว แล้วรู้ว่าเมื่อก่อนไข่แบบแต่งตัวหรือมี costume แบบนี้ก็น่าจะชอบ <laughs> เพราะว่าบางคนบางทีจะแบบว่า อยากเห็นหมอไข่แต่งตัวหรือบางคนชอบมาแบบอยากเห็นหมอไข่ติดปีกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคราวหลังจะเอาแบบทำให้นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานกันนะ energy เป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูหน่อยซิพลังงานตรงนี้นะ ขอดูหน่อยค่ะว่า energy ในช่วงฮาโลวีนปิดฮาโลวีนตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ต้นพฤศจิกายน และเข้าปลายปีตรงนี้นะ ขอดูพลังงานหน่อยนะคะว่า energy พลังงานหลังฮาโลวีนตรงนี้เนี่ย หลาย ๆ ท่านตรงนี้นะคะ ที่ต้องการพลังงานบวกจากไพ่จากคลิปแบบนี้มาก ๆ เลย ขอดูหน่อยว่าหลังฮาโลวีนตรงนี้จะมีรักดี ๆ เข้ามาหรือไม่ หลังฮาโลวีนตรงนี้พวกคุณจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่คะขอดูหน่อยค่ะ หลังฮาโลวีนนี้พวกคุณจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ พลังงานเป็น random นะขอหลังฮาโลวีนนี้ไป หลังจากวันฮาโลวีนนี้ไป พวกคุณจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ขอดูหน่อยสิจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ ว้าวพลังงานมี energy นี้อ่ะมี separation ขึ้น มี separation ขึ้นเพราะฉะนั้น energy แบบนี้มีใครบางคนที่มาดูคลิปนี้เป็นพวกอย่างเช่นคนโสดคนรอคนเก่ากลับมา คน energy ที่แบบว่าคุณดวงชะตาชีวิตของคุณยังถูกเหมือนคล้ายๆกับยังไม่ได้ถูกจับวางมาอยู่ข้างๆกันแบบที่ตัวติดกันหรือสถานะที่มันเป็นอะไรที่มันแบบ เป็นสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่ามันเป็นแฟนนะมันเป็นสามีภรรยานะมันเป็นคนรักอะไรคือมันมี energy ของบางท่านที่แบบคุณยังไม่สามารถที่จะเรียกตัวเองได้เต็มปากกับใครแบบนั้นด้วยอิทธิพลไพ่นี้และที่สำคัญต้องบอกว่า energy แบบนี้พลังงานของไพ่แบบนี้อ่ะมันหมายถึง energy ก่อนหน้าคลิปนี้ช่วงเวลาในอดีตก่อนหน้าคลิปนี้มีคนที่ผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาด้วยนะคะไม่ใช่แค่ว่าจะต้องเกิดในตอนนี้ทันที เนี่ยไพ่มีพลังงานนี้ energy ในวันนี้ไพ่มี playfulness คือต้องบอกว่าหลายๆท่านต้องรอความรักที่มันแบบเขาเรียกว่าให้มันผ่านช่วงเวลาของ energy separation ไปก่อน ผ่านช่วงเวลา separation ไปขอให้คุณใช้ชีวิตของตัวเองให้ร่าเริงสดใส ขอให้มีพลังงานบวกๆใครที่มีช่วงเวลาที่แบบว่าเขาเรียกว่าคุณสามารถที่จะมี energy สนุกสนาน หรือช่วงเวลาที่มันน่ารักน่ารักกับใครได้ถ้ามีโมเมนต์แบบนั้นขอให้ทำหรือขอให้สร้าง นะคะคือต้องบอกว่า คือ คนเราอะ เรื่องของ ช่วงเวลาชะตาชีวิตของแต่ละคนบางทีคนเราอายุยาวบางคนอายุสั้นบางคนคือเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับใครพยายามทำแต่ละความสัมพันธ์ให้มันดีให้มันดีในปัจจุบันที่สุดเพราะว่าทุกๆการกระทำทุกๆโมเมนต์ทุกๆความทรงจำเนี่ยมันส่งผลไปถึงอนาคตเสมอ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสสร้างโมเมนต์ของความสุขสนุกสนานดีๆก็ทำไปถ้าใครที่ยัง energy ยังแบบยังไม่เกิดขึ้นยังไม่สามารถสร้างโมเมนต์สนุกสนานกับใครได้เลยค่ะหมอไข่ขอให้คุณผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปก่อน ขอให้คุณผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปก่อนนะคะแล้วรอพลังงานที่ energy ที่มีความสนุกสดใสสนุกสนานเข้ามา energy ตรงนี้พอมันมีไพ่ separation เนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่า คนที่มีพลังงานลิงก์กับคลิปนี้หรือคนที่มาดูคลิปเนี่ยจะต้องมีคนที่เป็น energy แบบว่า คุณยังไม่สามารถมีรักกับใครได้เต็มตัว ด้วยอิทธิพลนี้เลยนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะพลังงานนะคะหลังฮาโลวีนนี้ หลังฮาโลวีนนี้เนี่ยคุณจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ขอดูพลังงาน random ตรงนี้นะคะ หลังฮาโลวีนนี้นะคะคุณจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ หลังฮาโลวีนนี้คุณจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ ต้องพูดเนิบๆหรือพูดแบบตึงๆนิดนึงเพราะว่า แต่งหน้าแล้วมี prop มีติ๊กเกอร์มีอะไรอย่างงี้คือ มันทำให้ใต้ตากับแก้มตึง <laughs> พอสติกเกอร์แล้วก็แต่งหน้ามีขนตรงขนตาอะไรแบบนี้ <laughs> มาดูกันหน่อยค่ะ พลังงานตรงนี้นะ Energy หลังจากฮาโลวีนไป หลังจากวันฮาโลวีนไปแล้วเนี่ย หลายๆท่านขอดูหน่อยค่ะ คุณจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ หลังฮาโลวีนคุณจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ ในอนาคตข้างหน้านี้หลังฮาโลวีนคุณจะมีรัก ดีๆเข้ามาหรือไม่คะ หลังฮาโลวีนนี้คุณจะมีรักดีๆเข้ามาหรือไม่ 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 อ๋อ คือต้องบอกงี้นะไพ่มี energy ไพ่ในกองเป็นไพ่ Death ด้วย คือมันต้องมีใครที่ผ่านช่วงเวลาแบบว่าช่วงเวลาของการจบความสัมพันธ์กับใคร ช่วงเวลาบางคนที่จะต้องมีเหมือนคล้ายๆว่าความชะงักของความสัมพันธ์กับใคร บางคนอย่างที่ใครบอกเป็น energy ที่เกิดขึ้นมาได้แล้วด้วยนะ บางคนเกิดมาหลายเดือน บางคนเกิดมาเป็นปี อะไรแบบนี้ แต่ไพ่มันยังลิงก์อยู่ หรือบางคนอาจจะเป็นในช่วงระยะใกล้ๆของคลิปนี้ นะคะ แล้วไพ่นี้คือการแบบรอการเปลี่ยนแปลงมากๆ แต่ใครจะบอกว่า energy แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับ เพราะฉะนั้นขอให้คุณใช้ชีวิตแบบมีความสุขใช้ชีวิตแบบร่าเริง ใช้ชีวิตแบบคนที่รอรักแบบมีคุณภาพค่ะ รอรักแบบมีคุณภาพ ใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพ เพราะอะไร เห็นได้ชัดเลยว่าไพ่พลังงานในวันนี้นอกจากในกองมี Death พลังงานไพ่หลักมี energy separation ไพ่มาแบบชัดมาก energy มีไพ่9ถ้วย energy มีไพ่ the moon the moon ขึ้น และ energy มีไพ่5ถ้วยอะ คือในวันหนึ่งอะบางท่านอะจะสามารถมี energy ที่รู้สึกว่ามันใจชื้นกว่านี้ได้แหละ แต่ไข่มีความรู้สึกว่าในช่วงเวลาหรือระยะใกล้ตรงนี้ ถามว่ามันจะเป็น energy ที่คุณจะเหมือนคล้ายๆกับคาดหวังกับการมีรักที่ปุ๊บปั๊บเลยไหม หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ดีๆ มีรักที่มันหวานชื่น หวานจ่อยแบบเลยไหม โดยเฉพาะพลังงานใกล้ๆที่เป็นฮาโลวีนตรงนี้เลยอย่างเงี้ยคือ มันก็อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นเพราะอะไรดูไพ่ดีคะไพ่ energy มีไพ่ปิด5ถ้วยด้วย ไพ่ยังเป็นแบบใส่ชุดคลุมดำแบบนี้อยู่เลย ใส่ชุดคลุมดำห้าถ้วยเนี้ย มันเป็นไพ่ตัวแทนของความสูญเสียหรือความเศร้าอีกใบหนึ่งมากๆ เพราะฉะนั้นมันจะมี energy ที่ใครบางคนที่ผ่านเรื่องแย่ๆมา ผ่านความเศร้ามา ผ่านความเสียใจหรือผ่านในเรื่องของ energy ที่อย่างเช่น ผ่านเรื่องของความรู้สึกผิด รู้สึกเศร้า รู้สึก lost อาจจะเป็นตัวคุณรู้สึกผิด รู้สึกเศร้ากับใคร หรือใครบางคนรู้สึกผิด รู้สึกเศร้ากับคุณ แล้วก็ต้องบอกว่า energy แบบนี้มันเป็นช่วงเวลาของ ต้องบอกว่าไพ่เนี้ยดูดิ มันเป็นไพ่ชุดคลุมสีดำ มันเป็นเหมือนคล้ายๆไพ่ไว้ทุกข์อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นในช่วงฮาโลวีนด้วย คือใครต้องบอกว่าให้ผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปก่อน แล้วบางท่านพลังงานรักเนี่ยกว่าจะคาดหวังได้อะอย่างน้อยให้ผ่านช่วงเวลาใกล้ๆระยะนี้ไปก่อนเลย ด้วยความที่ว่าไพ่ในวันนี้ไพ่ใหญ่มี energy The Moon ด้วย มี The Moon ด้วยค่ะทุกคน คือ The Moon เนี่ยมันยังเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าบางครั้งสภาพจิตใจของบางท่านเนี่ยจะต้องผ่านเรื่องราวที่เศร้าหมอง หรือบางคนยังพลังงานมีเรื่องที่มันรู้สึกรักมันยังหมองๆอยู่ รักมันยังมี energy ที่บางท่านเนี่ยยังมีความรู้สึก บางคนตรงนี้ยังมีพลังงานที่ energy เกี่ยวพันกับเรื่องราวอดีตอยู่แน่นอนสำหรับบางท่านที่ลิงก์กับพลังงานไพ่พวกนี้โดยเฉพาะ energy 5ถ้วยนะคะ พยายามมีความสุข เติมความสุขในชีวิตให้ตัวเองให้เต็มก่อน แล้วในวันหนึ่งในเวลาที่มันดีกว่านี้ ในเวลาที่รู้สึกว่ารักหรือใครบางคนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคาดหวังได้ คุณรู้สึกว่ามันจริงจังได้ มันเป็นอะไรที่จริงใจ จริงใจ มันเป็นอะไรที่มันจริงเรียวๆอะไรแบบเนี้ย ค่อยรู้สึกว่าคุณแบบทุ่มเทได้เลยนี่เพราะว่าด้วยความที่ไพ่ในวันนี้ energy เนี่ยไพ่ในวันนี้ไม่มีไพ่เหรียญเลย แล้วไพ่ในวันนี้ไพ่ใหญ่ต้องบอกตรงว่าไพ่ The Moon เนี่ยยังเป็น energy ไพ่ยังไม่สวย มันยังเป็นไพ่ที่ยังแบบหงอย ยังเป็นไพ่ที่ยังรู้สึกว่าบางท่านจะต้องผ่านช่วงเวลา energy complicated หรืออะไรที่มันซับซ้อนในเรื่องของความสัมพันธ์ อะไรที่มันยังรู้สึกว่ามันยังไม่เห็นทางสว่างกับบางจุดบางเรื่องสักเท่าไหร่ energy บางคนตรงนี้ยังเป็นจังหวะชะลอในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนเป็นจังหวะที่มันชะลอกับการรอใครเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง หรือบางคน energy เหมือนแค่ว่า คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่เจอใครที่รู้สึกว่าแบบทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้จริงๆ อะไรแบบนี้สำหรับบางท่านนะสำหรับบางท่านที่ไพ่ลิงก์กับพวก5ถ้วย The Moon เลยแบบนี้นะคะและที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ ไพ่ในวันนี้ energy นี้เราถามที่เป็นพลังงานหัวข้อประมาณนี้อย่างน้อยอ่ะมันควรจะมีอัศวินนิดนึงเพราะฉะนั้นถามว่าในช่วงหลังจากฮาโลวีนทันทีตรงนี้ ในช่วงหลังจากฮาโลวีนอันใกล้ตรงนี้ ในระยะใกล้ๆตรงนี้ ถามว่าพลังงานรักของบางท่านเด่นหรือยัง ยังไม่เด่น ยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นพยายามเติมเต็มความสุขของตัวเอง เติมเต็มตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่จะมีรักที่ดีในอนาคตข้างหน้ามาเติมเต็มให้กับคุณ แล้วคุณเติมเต็มกับเขาได้ เป็นพลังงานที่สามารถที่จะ balance และเป็นรักที่พอดีกันได้นะคะ ขอให้รอเวลาที่ดี เพราะว่าพลังงานยังเป็นพระจันทร์ รอให้พลังงานเป็น The Sun หรือเป็นพระอาทิตย์ หรือเป็นพลังงานที่ไพ่ใหญ่ดีกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็รวมถึงไพ่ตรงนี้ควรจะต้องหายไปนะคะ ไพ่ตรงนี้ควรจะต้องหายไป ทีนี้ไข่ขอมาดูไพ่ energy อันนี้ให้หน่อยนะ อยากเอาพลังงานบวกๆมาให้ อยากเอา energy บวกๆมาให้ ขอให้ไพ่พลังงานของ Angel Answer มาบอกหน่อยว่า พลังงานรัก ขอดูพลังงานแนวโน้มรัก ขอดูหน่อยค่ะว่าคำตอบจากนางฟ้าจะมีอะไร guideline บ้าง ขอดูพลังงานความรักในช่วงหลังจากฮาโลวีนนี้ไปหน่อยค่ะ พลังงานความรักจะมีรักดีๆเข้ามาหลังจากฮาโลวีนนี้หรือไม่สำหรับหลายๆท่านที่มาดูคลิปนี้คำตอบจากนางฟ้ามีอะไรถึงพวกคุณบ้าง พลังงานหลังจากฮาโลวีน หลายๆท่านจะมีรักดีๆเกิดขึ้นเข้ามาหรือไม่ พลังงานเนี่ยนะไพ่ energy มีพลังงานในกองไพ่คำนี้ด้วย เพราะฉะนั้น energy ภาษาอังกฤษในคำนี้คือพยายามหมายถึงว่าอย่างที่ใครบอกคือ energy ในวันนี้บางท่านคุณอาจจะต้องเหมือนแบบว่า ยึดตัวเองเป็นที่ตั้ง พึ่งพาใจตัวเอง พึ่งพากายตัวเอง อัตตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หรือเป็น energy แบบว่าเขาเรียกว่าจะใช้เป็นภาษาไทย หรือภาษาสันสกฤตบาลีอะไรก็ได้ที่มันเป็นความหมายที่ใครต้องการจะสื่อก็คือ เราณตอนนี้คือบางท่านคือพยายามเหมือนแบบว่าใช้ชีวิตแบบที่เติมตัวเองให้เต็มทำอะไรทุกอย่างที่รู้สึกว่าตัวเองพึ่งพาหรือว่าทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขกับตัวเองได้ เนี่ยค่ะไพ่ energy มีพลังงานนี้ด้วยและที่สำคัญพลังงานมีไพ่นี้ peaceful resolution peaceful resolution เป็นพลังงานที่เป็น energy ที่เขาเรียกว่าทุกๆอย่างมันมีทางออกที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์เสมอ ทุกๆอย่างมันมีทางออกที่มันสงบ ทุกๆอย่างมันมีทางออกสันติ ทุกๆอย่างมันจะมีทางจบหรือทางออกที่ดีๆเสมอ และไพ่มีแสงพลังงานสว่างอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะไข่เอา energy ดีๆ เอาคำตอบ เอาพลังงานเป็น guideline มาให้ แต่อย่างที่ไข่บอกคือ ด้วยความที่ว่า คือต้องบอกอย่างนี้นะ ไข่เวลาไข่อ่านไพ่อะไข่จะอ่านตามพลังงานตามที่ไพ่มันขึ้นไปจริงๆ จะแบบว่าไม่มานั่งแบบปั้นแต่งหรือมาบิ้วมาให้อะไรแบบว่า แบบรู้สึกอย่างบางทีแบบโอเวอร์หรือแบบอะไรอย่างงี้ คือ inner ของไข่อาจจะแบบค่อนข้างที่จะบางทีบางคลิป inner ของไข่อาจจะมีมาก มีล้นด้วยความที่ไข่เป็นคนค่อนข้างจะอินอะไรบางอย่างอย่างเช่นดูหนังหรือฟังเพลงหรือแม้กระทั่งอะไรพวกอย่างเงี้ยไข่ก็จะอินได้ง่ายแต่เวลาที่ไข่อินอ่ะมันอินมาจาก energy ที่ไข่รับจริงๆตรงนี้หรือไพ่ที่ไข่รู้สึกตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่างไพ่เซตวันนี้ถามว่า มันเป็นไพ่ที่ดีหรือยังมันก็ยังไม่ได้เป็นไพ่ที่ดีขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไข่ก็ต้องพูดไปตามนี้ใครที่รอพลังงานดีๆคือในแต่ละคลิปมันจะมีพลังงานดีๆแทรกอยู่ทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันก็จะหมายให้กับว่ามันจะมีบาง energy ที่บางท่านน่ะยังต้องเจอช่วงเวลาของความยากในความสัมพันธ์ผ่านลูกลัง โคลนตมผ่าน อุปสรรค ผ่านทางที่มันแบบว่าขรุขระอะไรอย่างนี้ในเรื่องของความรักบ้างนะคะให้กำลังใจหลายๆท่านตรงนี้ใครต้องการพลังงานบวกมาให้ไม่ว่าไพ่มันจะขึ้นเป็นยังไงไข่มีพลังงานบวกให้กับทุกคนเสมอถึงแม้ว่าจะเป็นพลังงานฮาโลวีนก็ตามนะคะทุกคน เอาพลังงานมาให้เอา guideline มาให้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะมาติดตามกันแล้วก็มาให้กำลังใจมาคอมเมนต์กันตรงนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ต้องการมาเช็คพลังงานไพ่ใครที่มีคำถามอยากจะรู้อะไรบางอย่างแล้วอยากส่งแล้วสงสัย เอาคำถามเจาะต่างๆที่คุณมีหรือเอาเรื่องบางอย่างที่คุณอยากรู้มาถามไพ่กับไข่ได้ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตรงนี้ นะคะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็รวมถึงสั่งวอลเปเปอร์ด้วย ไลน์ของไข่เช่นเคย KHAIDOZ วันนี้ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย Happy Halloween นะคะสวัสดีค่ะ